สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาทุกคนวันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะครับว่าถ้าทุกคนกดบวกหนึ่งให้ผมคนที่อยากดูว่าซุปเปอร์เล็กแพ้ยูกิโยสะเพราะเหตุผลใดวันนี้ผมจะมาแกะวิธีนะครับว่าการรับมือของยูกิและซุปเปอร์เล็กเนี่ยเขาผิดพลาดตรงไหนไปทำไมถึงแพ้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วผมทำคลิปนี้ออกมาคือผมมีเจตนาที่ว่าผมไม่ได้มาซ้ำเติมนักมวยนักกีฬาอย่างซุปเปอร์เล็กนะเอาตรงตามตรงผมเป็นคนที่ชื่นชอบซุปเปอร์เล็กและทีมงานทุกๆคนและผมเป็นคนที่ศรัทธานักมวยไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ทำมาเพื่อแบบวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยนักมวยต่างชาติเขามีวิธีรับมือกับโคตรมวยบ้านเราเนี่ยได้ดีมากๆนะทำให้นักมวยที่มีความเก่งกาจ ความแบบมีพิษสงรอบตัวรอบจัดแบบซุปเปอร์เล็กอะเรียกได้ว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับการรับมือการใช้ damage ในลูกที่ตัวเองถนัดและดันเข้าเกมของตัวเองได้มากกว่านี่แหละทำให้ซุปเปอร์เล็กในศึกครั้งนี้เรียกได้ว่าเข้าตาจนในระดับหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าต่อยผิดฟอร์มอะประมาณนั้นนะครับก็คนได้แบบดูมวยได้สนุกขึ้นมองในมุมต่างมองในมุมที่แบบว่าเฮ้ยเราอาจจะพลาดจุดนี้ไป เราบกพร่องในตรงนั้นไปตรงนี้ไปเราจะได้มาเห็นและมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันซึ่งผมพูดก่อนเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันเนี่ย ยก1และยกที่2ผมมองว่ามันเป็นเกมที่เบียดและสูสีกันมากนะครับเรียกได้ว่าหาข้อแตกต่างได้ค่อนข้างที่จะยากแต่ถามว่าใครภาพรวมดูดีกว่าผมก็ยังยกให้ยูกิโยสะทั้ง3ยกภาพรวมดูดีกว่าและยกที่3เนี่ยผมมองว่าเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนสำคัญในศึกครั้งนี้เลยที่ยูกิเหนือกว่าซุปเปอร์เล็กเรียกได้ว่าแบบแทบจะทุก way เลยนะครับก็นั่นแหละครับทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยแพ้ในศึกครั้งนี้ไปในที่สุดนะครับซึ่งผมเตรียมมาถึง9ความผิดพลาดที่ซุปเปอร์เล็กผิดพลาดในศึกครั้งนี้นะ ข้อ1ครับการวางกลยุทธ์มาผิดพูดกันตามตรงว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยกลยุทธ์มวยดีนะแต่ว่าวางฟอร์มการต่อสู้มาผิดอะคือถ้าเน้นการยืนระยะและการสร้างระยะที่ดีกับยูกิก็ไม่แน่ว่าซุปเปอร์เล็กจะชกได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งปกติซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่สร้างระยะกับคู่ต่อสู้เก่งมากแต่ในศึกครั้งนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแกถึงไม่ยอมสร้างระยะกับยูกิโยสะเลยคือปล่อยให้ยูกิเดินเข้าถึงตัวประมาณนี้นะครับข้อที่2ครับยูกิเป็นนักมวยที่ตัดจังหวะซุปเปอร์เล็กได้ดีนั่นเท่ากับว่าเขาวางแผนกับทีมงานมาดีมากในการที่จะตัดจังหวะข่มจังหวะซุปเปอร์เล็กนะครับบวกกับเขาหลบจังหวะที่ซุปเปอร์เล็กออกอาวุธได้เกือบทั้งหมดนั่นเท่ากับว่าซุปเปอร์เล็กเตะว่าวเยอะมากในศึกครั้งนี้นะครับข้อที่3ครับซุปเปอร์เล็กก็เคยพูดมาอยู่ตลอดนะครับว่าเขาไม่ชอบมวยฝีมือและในศึกครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับยูกิโยสะใช้ทักษะฝีมือมากเป็นพิเศษเรียกได้ว่าเป็นเกมวางหมากเดินเกมกันแบบกลยุทธ์ใช้สมองกันรบอ่ะแต่พูดกันตามตรงว่าซุปเปอร์เล็กคิดมากและเก่งจนเกินไปนะครับข้อที่4ครับซุปเปอร์เล็กขาดความเร็วที่ตัวเองเคยมีมาในอดีตหายไปหมดเลยในศึกครั้งนี้ดูช้าและดูอืดกว่าไฟที่เจอกับนาบิลด้วยซ้ำนะในความคิดผมนะผมว่าซุปเปอร์เล็กแกยืนทื่อไปนะครับอ่ะ ข้อที่5ครับซุปเปอร์เล็กขาดความจุกจิกที่ตัวเองเคยมีกลายเป็นว่ายูกิโยสะกลายเป็นนักมวยที่มีลูกจุกจิกมากกว่าซุปเปอร์เล็กซะอย่างนั้นนะครับ ข้อที่6ครับซุปเปอร์เล็กรอจังหวะให้ยูกิโยสะเปิดเกมมากจนเกินไปเรียกได้ว่า รอเขาเข้าทำอ่ะจนเราทำเขาและทำไม่ได้กลายเป็นว่าเขาทำเราอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนี่คือเป็นจุดสำคัญเลยคือข้อที่6เนี่ยก็จะ mark ไว้เลยนะครับว่าข้อหนึ่งเลยนะที่เราแพ้คือจากข้อนี้นะครับรอเขาพอเขาทำได้เรากลับดันทำเขาไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเขาอ่านทางเราออกและเขาหลบเราได้ทันครับข้อที่7ครับถ้าจุดตัดจุดเปลี่ยนจริงๆอย่างที่ผมกล่าวไปขั้นต้นนั่นคือยกที่3ครับซุปเปอร์เล็กมีอาการครับในการโดนยูกิโยสะเกี่ยวล้มเตะช้อนขึ้นมานะครับเตะเกี่ยวทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยล้มบ่อยมากนะครับแล้วก็เสียแรงจากจุดนี้ด้วยแล้วก็วิธีการโยนเข่าของซุปโดนยูกิโยสะเตะพับในทำให้ศูนย์การยืนมันเสียล้มบ่อยนะครับ ข้อที่8ครับการออกอาวุธที่ขาดความแม่นยำของตัวซุปเปอร์เล็กเองนะครับเรียกได้ว่ายูกิเตะไป10ครั้งโดนประมาณ6ครั้งนะครับแต่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเตะไป5ครั้งว่าวไปประมาณ 2-3 ครั้งนะครับซึ่งออกอาวุธน้อยกว่าแล้วก็ออกอาวุธพลาดเป้าเยอะกว่ายูกิโยสะนั่นเองครับแล้วก็ข้อที่9ครับซุปเปอร์เล็กขาดมากที่สุดเลยนะฮะในศึกครั้งนี้นั่นก็คือการ set up จังหวะการวางแข้งครับ เราจะเห็นกันมาโดยตลอดว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยปกติแล้วจะชกด้วยการแบบมีจังหวะเย็บหน้านำนะมี long guard นะแล้วก็แบบมีดันมีผลักตามด้วยการวางแข้งซึ่งศึกครั้งนี้ควรจะเป็นแบบนั้นหายหมดเลยครับไม่รู้ว่าระแวงหมัดยูกิไหมหรือกลัวฮุกหรือกลัวอัปเปอร์คัตของยูกิผมไม่มั่นใจนะครับแต่การ set up จังหวะการวางแข้งของซุปเปอร์เล็ก ไฟต์นี้มันหายไปทั้งหมดเลยครับกลายเป็นว่าซุปเปอร์เล็กรอดักจังหวะสวนคมๆอย่างเดียวแล้วดันทำตามเกมทำตามแผนที่วางไว้ไม่ได้นั่นมันก็จะเชื่อมโยงกับข้อที่1นะครับว่ามันผิดแผนกันมาตั้งแต่การวางกลยุทธ์มาแล้วซึ่งยูกิก็เหมือนอ่านช็อตซุปเปอร์เล็กขาดนะครับว่า ซุปเปอร์เล็กมาจังหวะ2แน่นอนเพราะงั้นเขาเดินบุกเข้าทำเน้นออกอาวุธให้ถี่กว่าแล้วก็แก้หน้างานกันเอาแล้วกลายเป็นว่ายูกิโยสะแก้ซุปเปอร์เล็กได้อยู่หมัดกว่าก็เลยกลายเป็นว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ย ไม่มีการ set up ท่าเพื่อที่จะเตรียมตัวเตะนะครับอย่างซุปเปอร์บอนเนี่ยเขาโยกผลักออกผลักออกแล้วเขาเตะหน้าใช่ไหมซึ่งแข้งหน้าซุปเปอร์เล็กอย่างแข้งซ้ายไม่ใช่เลยครับรอหวดขาขวามากจนเกินไปจน ส่งผลทำให้ยูกิโยสะเนี่ยเขาบล็อกและเดาทางได้ว่าซุปเปอร์เล็กเตะสูงแน่แล้วก็กาดเขาไม่ตกเลยนะครับในศึกครั้งนี้และกลายเป็นว่าซุปเปอร์เล็กโดนหวด low kick calf kick แบบยับเลยนะครับแทนที่เราจะเป็นคนหวดเขาแทนจากศึกที่หวดกับทาเครุซุปเปอร์เล็กหวดได้เยอะกว่านะแต่พอมาศึกครั้งนี้กลายเป็นยูกิโยสะครับที่หวดซุปเปอร์เล็กแทบจะอยู่ข้างเดียวด้วยซ้ำไป นะครับก็นั่นแหละครับมันคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น